เราอะอายุ 25 ปีเนี้ยเหมือนความเชื่อของคนไทยอะก็คือเบญจเพสดีเรารู้สึกยังไงกับตรงนี้บ้างคะ
ครับสำหรับในตัวผมในเรื่องอายุผมก็มีกังวลอยู่เหมือนกันครับเพราะ
อ๋อ
ว่าในประเพณีคนไทยเราเคารพถึงเรื่องเบญจเพส
อืม
ผมก็มีจะ เริ่มไปทำบุญแล้วก็ทางครอบครัวผมก็พยายามทำบุญให้ผมอยู่อย่างตลอดก็คือเราเคารพมากครับ
แล้วสีผมเนี่ยมันถูกโฉลกกับสีนี้ไงหรือไงเพราะว่าเห็นทำสีผมนี้ตลอดเลยอะค่ะ
ก็สำหรับในเรื่อง สีผม คือก็มีหลายๆคนบอกว่าสีผมเนี่ยเป็นสีผมที่โชว์ถูกโฉลกกับผมแต่บางคนก็บอกว่าสีเนี้ยอาจจะไม่ค่อยดี
อืม อ่า
บางคนก็บอกให้ทำสีชมพูสีม่วงอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็
เห็นบอกว่าหนุมานนี่คือเป็นสัตว์ที่เราเคารพนับถือมาแล้วก่อนแบบลงแข่งเราได้ไหว้หนุมานอะไรหรือเปล่าคะ
คือปกติแล้วผมจะใส่สร้อยคอหนึ่งจะเป็นรูป ลิงลมหนุมานครับ ก
ขอดูได้ไหมเอ่ย ไม่มีไม่เอามาขอดูได้ไหม
ไม่ ได้เอามาครับ
อ๋อ
ก็เก็บไว้ที่บ้านแล้วก็คือปกติผมจะเคารพแล้วก็ไหว้ก่อนตลอดทุกครั้งผมจะขอพร ก่อนตลอดทุกครั้งครับผม